สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ตอนแอดก็ บุกมาหอดทงหน้าของพ่อวิชัยเนาะพี่น้องนำมาหอดทงหน้าแอดมารอบที่4แล้วพี่น้องพ่อเพิ่นบ่ใครว่างบ่ใครอยู่พ่อป่านเป็นพ่อป่านกำนันพี่น้องติดตั้งงานเนาะพี่น้องเนาะนำมาหอดแบบ ทงหน้าเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นอายุ78 7โอ้ย78 79พ่อเพิ่นนั่งขับรถไถด้วยเนาะพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นนั่งขับรถไถเอง ขับเองไถเองปั้นเองหมดทุกอย่าง เอามาตามฮอดทงหน้าพี่น้อง FC ถามมาหลายเพราะว่าเลขวิ่งพ่อเขาทั้งบนทั้งล่าง ปาดป่าสาพ่อแม่บ่ ป่าว่าป่าบ่เคยตึกกินจักเทียตัวนี้ เบิ่งในขาอ้อมสาอยู่พี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์หน้าพ่อวิไสไหม ต้นพร้าวต้นกล้วยครบหมดทุกอย่าง โอ้ยบักม่วงบักม่วงไหว้หรอบ่แม่ บักม่วงไหว้หมดแล้วตัวนี้
มันโดนไปแล้วเนี่ย
บักม่วงออกร่องไหว้หมดแล้ววะ
มันโดนถึงว่าจังหวะ
โอ้ยล่มมามันโล่นหมดบ่ โอ้ ติดงานคักเนาะพ่อเนาะ
ว้ายหน้าหาทองพวกไทยท่านี่
ฮะ
หน้าหาทองพวกไทยทองเดียวนี่
หน้าหาทงแต่ไทยทงเดียวนี่
อัน
พ่อกะสิไทย
เบื้องหน้า เบื้องหมุนเลย
อ๋อ พ่อรับโทรศัพท์ตัวนี้ มาตัว
กูหามาเปิดเบื้องหน้าไม่รู้ไปเห็นไหม
เลี้ยงเติมบ่มขึ้นวางที่
เมื่อหัวมันจะเมื่อเมื่อไหร่
ว่าเลี้ยงเติมบ่มขึ้นวางมันเปียก
บ้าน
มันเปียกอยู่หั่น หน้ารถนั่น
ผ่านมา FC ถามหา ผมมานี่รอบที่4ที่พ่อนี่ พ่อติดงานคักแท้ปานกำนัน
ติดงานกันแต่ว่าได้เด็กผมว่าเขามาที่เสีย
โอ้ย FC เพิ่นเกียนจับเอาพ่อจับคู่บ่ถือก
ที่
นี่เด้ของพ่อก็มีแต่26นี่เขาไม่ได้นี่6
เลข
63 60นั่นน่ะ
เขาเรียนตัว07ได้หลายเพิ่นบ่ออกตัว17
พ่อเล่น07หลายแม่นบ่มันออกกัน17พ่อจับคู่ให้เนี่ย
เลขรอบนี้สิพลาดยากอยู่
พาดพ่อคือมั่นใจแท้ อันนี้คือหลักฐานงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ
มันเจ้าเข็มมันใจว่ามันไปใจแล้วล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
ปาดพ่อว่าล้านเปอร์เซ็นต์ปาด ปานสายา อันนี้หลักฐานของเก่าที่ FC ถามหาผมมารอบที่4อยู่ที่พ่อนี่ อันนี้
เขียนสิบอก
บ่เดี๋ยวให้ มึงดูล่ะ FC เพิ่นจับเอาจังไดพ่อเพิ่นก็ถืออันเฮ็ดของเก่าย้อนหลังเบิ่งบ่ได้
มันจับถือสิซุ่มน่ะ
บ่ FC เพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็จับถือพ่อจับบ่ถือเพิ่นก็จับถือแหม
ซุ่มหาว่าจะเอาเงินค่ากาแฟมาให้บ่เห็นแล้วว่า
กับผู้ใดพ่อ
ซุ่มเขาว่าสิให้หลา
มันก็ถึงมาเพราะไงคือไร
เอาเขียนเลย
เอาให้ผมเขียนเอาแคนเอาเน้นแคนเนี่ยเลยบ่
เขียน
ฟาดพ่อมันใจหลายบันไดพ่อ้
เอ ยไปซื้อหลายตัวเด้อเรียกกัน ซื้อสองคู่ บนล่างท่านจบ เชื่อว่าถือ เล่น07ก็เราก็เรียกออก17โอ้ยอุปัง
โอ้ยแมน
มันก็มาหลายดิ
โอ้07
เขาเล่น17เนาะกับ366เนาะ ออก116อีก
หนึ่ง วันที่16
วันที่16วันพฤหัสเห็นปะ
นี่ก่อนแก่น
เห็ด
ครับแมนครับเดี๋ยวพ่อ
วันพฤหัส โอ้
มาเที่ยวซ่อนมากกับมันที่ใส่ซ่อนแม่บอกอยากอันที่ไม่ซ่อนเดียว
ย ส่วนมันมีทั้งหมดว่ากันเลยแล้วมาขับนี่มันเนาะ
โอ้พ่ออ่านคือยังเงินพ่อคือยังขับรถขับอันรถไถนาน่ะ
ว่าขับไม่ว่าขับเลย ขนาดทั่วไปหุ่นไปหาผ้าเขาไปซื้อรถไถหุ่น
อ้าวพ่อยังเกี่ยวไม่อีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บักน้องเขียว พอออกมาได้อยู่นี่หลายแม่งหรอ
มีสาม
แต่ที่หุ่นก็ขั้นนึงก็ติดผ่านปั้นไปหรอ
พ่อมีสามคันแล้วยังเขียนไปหาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หายร้านหลาน
หา
หาให้หลานอีก
น้องหาน้องเลี้ยง
โอ้ย
ในบ้านก็ไปแก้รถไถมาให้เขาฝุ่น สามหมอฝุ่นบ้านนั้น
โอ้ไปสามหมอที่พ่อ
อันนี้ฝุ่น ถ้ามันดูเขาไปหารถมาเห็นงานใส่ฟอร์มใครดิ มันบ่มา
พ่อ อันสามคันนี่ได้จ้างคนขับบ่พ่อ
บ่ จ้างครับแต่รถไถรถเกี่ยว
โอ้จ้างตรถเกี่ยวอันรถไถสามคันจอดทิมไว้ซั่นบ่
อัน ล่าง ก็จอดหันแล้ว
รถไถน่ะบ่ได้ไปรับจ้างผู้ใดบอกเอาไว้หันแต่แก้ย่ามรถพ่วงไปสีเขาแก้วเขา
ว่าไปรับจ้างไปเลย
โอ้ไว้แต่พ่วงแก
แก้วเขา
รถสี
ว่าเห็นไปแก้รถไถเขาไม่รถแก้ รถเกี่ยวรถหกล้อหุ่น
ไถนะเล็กน้อยเขา
เอาล่างก่อนบ่พ่อ
เอาล่างก่อนก็ได้
เอาล่างก่อน
ล่าง
บ่เขาเอารถเขาไปก็จ้างกูเขาเอาทุกเขา มันสูงเอามันอยู่หันดีกว่า
เปียก ล่างวิ่งตัวใดพ่อ
ล่างให้วิ่งหา
ล่างวิ่งห้า ครับจับคู่เลยพ่อบัดนี้
จับคู่50 05ตัวเดียวสองคน
แล้วเขาคนลั่นก็ไปตำกันแค่เลยแก้รถไถไปก็ไปตำ
เอ้า
มีแก้วเขา
พ่อเขาจะจับคู่ให้คู่เดียวตัวกันตัวรองบ่มีบ่
บ่ เอาไปเดียวกันตัวรอง
พ่อบ่ได้เฮ็ดสูตร
บ่แล้ว ล่างเด้ออย่าไปซื้อตัวอื่นดิ
ครับล่างนั่นล่ะครับนี่ ล่างนั่นล่ะ
บนบานบน
พ่อจับ ครับ
เอาบนบาน
มันแก้น้อย
ครับ
บน374ตัวเดียว
บน
374
อันวิ่งเด้พ่อ
วิ่ง4
เลี้ยงวาวแก้วเสร็จแก้วตัวเห็น
บนวิ่งสี่
แก้วไม่ให้
3
วาง
สาม
7โอ้3 4 7เอา 3 7 4อะไร4
สาม
7อะไรอ๋อ
มันก็ตัวเดียวกัน
บ่อยบ่แล้ว
ครับ ว่าอันนี้พ่อให้อันนี้พ่อว่าที่แรกเอา
3
เอาดีมาอย่างดี
เอาบาทนี้เอา
ให้ เรียนตัวสี่
ไม่ก็ได้พ่อเอาไม่
น้ำบ่มี
ให้เรียนตัว4 7หนัก
พ่อเอาไม่ก็ได้สามตัวตัวใดก็อันนี้มันได้เขียนแล้ว
น้ำที่บ่มี
3 4 7
347เนาะมันก็ตัวเดียวกันอยู่แต่ว่ามัน
ตัวเดียวกันแต่ว่า
กลับกัน347
3 4 7ให้เรียน4 7กับ2 7
อืม
ตัวร่องดิ ตัวร่อง2 7
สี่
นั่นละ7
4 7
ตัวร่อง2 7
2 7เอาตัวรอง
เท่านั้น
ตัว27นี่เป็นตัวกันตัวรอง
แล้วสีมาสิ
ซื้อไม่พอละซื้อมาตะดุนละตะเลียวแล้วพอละ ฟังแต่ว่าน้ำ
โอ้มี7 2ตัวเดียวโอ้มันเข่าจะได้เผ็ดมันเข่า
แต่ว่าน้ำพ่อมา
มันเผ็ด
สี่งวดสี่รอบละ
ที่เขาเข้าไป
บ่อยู่โอ้ยวงกลม
ตัวนี้มันก็เป็นหาวะ
เป็น
มันเป็นหา 4 7
กะ 547กับตัวเดียวเพื่อเก่า
นี่ของเฮานี่ของเฮา2 7กับ4 7
ครับ
เด่นตัวนี้หลาย เด่นตัวนี้หลาย แต่ว่าเก็ตตัวนี้มันเคยไป
มากินน้ำบาย
เก็ต 2ตัวนี่บ่ เก็ต2ตัวนี่ก็ตัวนึงเพชร
ครับ อันนี้มันส้นเจ็ดเนาะพ่อนี่นะส้นเจ็ดจังได้กับมานี่เจ็ด
นี่2 7กับ4 7
จังได้กับมาเจ็ดจะที่มาบุญมาลาง
เด่นตัวนี้
พ่อให้นักกัน
นักตัว4 7
นักตัว47
ตัวร่องตัวนอกตัว2 7
พ่อให้นักตัว47
มันว่าเขาของเฮาดอกหนังสือนี่สร้างมันหนังสือเพราะหนังสือนี่ เฮาเฮ็ดของเฮาเนาะ
ครับพ่อก็ของเฮาเนี่ย ของพ่อแล้วมัน แม่นแต่ว่าจับคู่บ่ถือก็ซื้อเลข
นี่ต้น ตัวเรียกล่าง
นี่แหละม่วงร่องไหมล้นลงสองเก็บไป
นี่บ่เผ็ด
ครับ
เขาเรียน2กับ0
มาเอาพี่ก็ได้พี่ก็ได้
แต่ว่างวดนี้ผม
นี่เลยก็
มันมักศูนย์ วันนี้ผมมักศูนย์
05กับ50นี่ชื่อท่อกันบ่อย่างละ50ตัว
พี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ มาแล้วที่ FC ล่อควาย
เดี๋ยวมัน
FC ท่าหลาย
นี่ละ
เอา พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ พ่อให้แล้วบ่ได้เล็กบ่ได้หลายคู่หลายหางเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้วันที่13หรอ
เขาจะเบิ่งเขาดีเสียไปเรียนบ่ไปงานหมู่ ผู้ใหญ่บ้านตายไปงาน ปักขายเรียกว่าปาดโอ้พ่อเขายังบอกถือคักแค้นบ้านเนี่ยนะ
โอ
เขาก็เบิ่งตั้วละบ่เสีย
พ่อ ไปงานไหนก็เจ้าก็ถามแม่นบ่
เขาซื้อเขาถือโยเขาถือหน่อย
ถืออยู่หันถือหน่อย
เขาซื้อ07เขาซื้อ17นำ
โอ้ยแม่นแล้วก็เจ้าจับเอาพ่อ
บ่แม่นเขาซื้อขึ้นกระลงดิ
ครับ
เขามันตัวล่างเลย
ครับ
เขาซื้อ07ได้หลายเขาก็ซื้อ17ได้มันน่ะ
อ๋อ
เขาเลยซื้ออยู่เขาซื้อ5,000
ก็ยังดีดิพ่อ
เขาซื้อเบียร์สองขวด
นี่ โอ้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อเบิ่งของเก่าควบคู่กับไปนำพ่อเพิ่นจับคู่บ่ถือดอกแต่เลขบนพ่อให้วิ่ง6กับเขาเลขวิ่งน่ะ ส่วนล่างพ่อให้วิ่ง7กับเขาเนาะพ่อเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างได้เลขวิ่งนี่แหละ TFC ถามหา TFC ถา
เอ
งวดนี้ นี่อันนี้เป็นตัวเน้นเนาะพ่อเนาะอันนี้เป็นตัวเน้น
ตัวนี้มันตัวหนัก
ครับตัวหนักคือ47
ตัว47
ตัวหนักคือ47ว่าพ่อส่วนเลข3ตัวนี่พ่อ เน้นตัวนี้เนาะ
เด่นตัวนี้
เน้นเลข3ตัวนี่ให้เน้นตัวนี้ตัว374เป็นตัวร่อง
ตัวร่อง
ตัวตรงเนาะพ่อเนาะ
ตัวตรง
ตัวตรงนี่คือ347นี่ตัวตรง
แต่ว่าหนังสือเขามาตัวหาได้หลักร้อยเขานี่
ลักร้อยเขาหากระยายแล้วพ่อเก่าเลขพ่อแล้วเนาะไปเอาเลขเขาอย่างไร
แต่ว่าตัวนี้
ย้อนเสี
แล้วแต่พระจะซื้อได้ตัวนี้
ยนั่ง ครับอันไหนพ่อ
สิซื้อ0550สิซื้อท่อกันก็เรื่องของสิซื้อ
ครับ
สิซื้อบนไปน้ำก็ได้
ครับ ส่วนบนเลข3ตัวพ่อจับคู่ให้นี่ก็คือตัวเน้นนี่ก็คือ347ได้อพี่น้อง อันนี้ตัวร่อง374นี่ก็เลขตัวเดียวกันมันกลับกัน
กลับกัน
ส่วนบนนี่ให้นัก
ให้นักตัว47
47ให้นัก47เท่ากับกันไว้ได้ไหมพี่น้องกลับตัวไว้ได้ไหม
เขาเห็นแล้วมันหาบกันตัว
ครับ
มันหาบกัน
ตัวร่องนี่คือ27ได้พี่น้องตัวร่องของพ่อเป็น27อันนี้บนนะพี่น้อง
หันถือ47ถือตัวเดียวห้องห้องเลย
โอ้47ตัวนี้ที่พ่อ
นี่มันสิเป็น
นี่ได้347 โอ้ยมันคือตรงพ่อคักแท้
มันสิเป็นสาม มันสิเป็น347เท่าตัวนี้ดิ
นี่โอ้
ห้องพระได้เบิ่งมันว่า
ครับ
มันสิเป็น347 ตัวนี้
โอ้ โอ้อันนี้ขนาดได้พันในเบิ้งนี่บ่พ่อนี่
นี่ละห้องสิมันสิเป็นสี่บานนี่ตัวมันเคยถือนี่เห็นบ่นี่ตัวมันเคยถือนี่
โอ้เพราะว่าผมหัวตาให้พ่อหัวตาเบิ้ง
นี่ตัว มันเคยถือนี่เด็ก
ครับ
มันบาง 47ก็27ตัวร่องห้องบ่
สี่ ครับ
ตัว27ถือตัวนี้ได้บัด
ครับ ล่างนี่พ่อให้หา005ตัวเดียววิ่งหา โอ้คือให้คือหน่อยคักแต่พ่อ
บ่ให้ตัวอื่น มัน
คือแขนคักแต่
บ่เป็นสันตัวเขาเฮ็ดแล้วเขาเสียง
ครับ เอาเสียงพ่อ
เขาเสียง
เอาพ่อฝันดีป่ะพ่อ
เขามัน ค่าสิซื้อเบิ่งมันเอาจักแสนนี่ละ
พ่อฝันว่าจังไดเคยว่า
พันบ่หรอ
ศูนย์ไหม
บักเรียนมันอายุ47ปีนี่บัด
อ๋อ อายุ47ปีคนนั้น
โอ้ 57ก็47นี่ล่ะ47ปีล่ะเรื่องนี้ล่ะ
โอ้พ่อฝันเนาะ
ก็เลยว่า
โอ้คือเข่าคักแต่ความฝันคือเข่าเลยคำนวณ
มันตัวนี้หลายเลข มันตัวนี้หลายเลขเข้าใจบ่เลย
เอาความมั่นใจ05 หลาย
เสียงตัวนี้ นี่ละเสียงตัวนี้ละฝันว่าศูนย์เด็กขาผู้ใหญ่บ้าน
ครับโอ้ฝัน
มันต้องหาศูนย์ก็05ซะนี่เลขล่างนี่
กับ 47
เดี๋ยวเลขล่าง มันตัวนี้ต้องหา005หลาย
ขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผม เอามันๆแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม